วันนี้เราจะมาให้แนวทางเลขบอกบุญกัน นี่ก็แม่ใช้เฟซยามไร ลูกค้าขาครีมตัวนี้เป็นครีมขมิ้นค่ะครีมตัวนี้เป็นครีมขมิ้นสดนะคะขมิ้นช่วยเรื่องสิว ฝ้ากระจุดด่างดำหน้าหมองคล้ำกระชับรูขุมขนเป็นครีมที่ใช้ทาก่อนนอนแต่กลางวันถ้าหนึ่งไม่ได้ออกไปไหนหนึ่งก็ทาได้แบบนี้เลยค่ะ กลางวันไม่ได้ออกไปไหนก็ทาได้ทาแล้วหน้ามันจะเหลืองๆหน่อย ไม่ต้องตกใจ ทาแล้วหน้ามันจะเหลืองๆหน่อยครีมขมิ้นตัวนี้ช่วยเรื่องสิวฝ้ากระจุดด่างดำหน้าหมองคล้ำกระชับรูขุมขนใครหน้าดำสิวเยอะเป็นฝ้าเป็นกระให้ใช้ครีมตัวนี้นะคะให้ทาครีมตัวนี้เลยหนึ่งจะบอกว่าเห็นผลตั้งแต่ครั้งแรกที่ลูกค้าใช้ ดูดินอนดึกขอบตาดำหมดแล้ว ต่อที่เซรั่มโบทานิก้าเซรั่มตัวนี้เป็นเซรั่มโบทานิก้าค่ะหยด3หยด1 2 3หยดได้ทั้งก่อนนอนและตอนเช้านะคะก่อนแต่งหน้าก่อนทาครีมอื่นๆนะคะเซรั่มโบทานิก้าจะช่วยเรื่องฝ้าเรื่องริ้วรอยเรื่องรูขุมขนนะคะเซรั่มโบทานิก้าคนที่เป็นฝ้าได้ไปแล้วถ่ายก่อนใช้เลยค่ะ7วันลูกค้าใช้ไปแล้วไม่เห็นผลมาเอาเงินคืนเซรั่มโบทานิก้า290 บาทจะส่งฟรีหนึ่งสุ่มแจกให้เฉพาะแหวนนะไอแหวนนะคะแหวนก็ซัก ไปแล้วกูตอนนี้ มา ใครพร้อมไปที่รัฐบาลไทยแล้วพิมพ์พร้อมขึ้นมาค่ะ ใครพร้อมไปที่รัฐบาลไทยแล้วพิมพ์พร้อมขึ้นมาค่ะ ใครพร้อมไปที่รัฐบาลไทยแล้วพิมพ์พร้อมขึ้นมา มา ใครแคปหน้าจอแล้ว ใครแคปหน้าจอแล้วกด2ขึ้นมาให้หนึ่งนะคะ ใครแคปหน้าจอแล้วกด2ขึ้นมา ใครแคปหน้าจอแล้วกด2ขึ้นมาให้หนึ่งนะคะแป๊บนึงนะ เอาไหม ไม่เอาอันเดียวอีถ้วย ใครแคปหน้าจอแล้วกด2ขึ้นมาให้หนึ่งค่ะ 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 ใครรอเลข3ตัวรอก่อนนะคะ ใครแคปหน้าจอแล้วกด2ขึ้นมาให้หนึ่ง เพจมันคนดูกี่คน เข้าไปพิมพ์เลยลูก ไปช่วยกันกดรายงานเลยเอาลิงก์มาด้วย เอาลิงก์ส่งในกลุ่มมานะกลุ่มบริษัท เดี๋ยวจะแชร์ให้ลูกค้าช่วยกันรายงาน ใครแคปแล้วกด2ขึ้นมาค่ะ1 2 3 4 5 6 10ครีมใช้ดีจริงค่ะกระปุกถูกแล้วขอบคุณค่ะ วันนี้ได้รับของแล้วค่ะได้ค่ะมันโอดีใจมากยินดีด้วยนะคะอ่ะ ลูกค้าค่ะใครได้ของแจกฝากรีวิวหน้าเพจด้วยนะ เล็บสวย งวดนี้อย่าลืมใส่สีม่วงนะคะงวดนี้จะเป็นตรีมสีม่วง งวดนี้ต้องใส่สีม่วงนะคะ ยังไม่ได้เจริญเท่า วันนี้สำหรับคนที่รอเคล็ดลับการบูชาแม่บูชาปีเสียยังไงถึงเฮงและปังหนึ่งขอเล่าให้ฟังก่อนนะคะว่าบูชายังไงถึงเฮงและปังตัวหนึ่งเองนะคะหนึ่งได้ปีเสียมาครั้งแรกหนึ่งก็บูชาไม่เป็นไม่รู้เลยด้วยซ้ำว่าคืออะไรหนึ่งได้มาแต่ของหนึ่งอ่ะหนึ่งใส่ครั้งแรกคือเส้นนี้ค่ะเส้นนี้คือปีเสียเดี่ยวด้ายแดงค่ะเป็นเส้นที่เหมาะสำหรับพ่อค้าแม่ค้าเจ้าของธุรกิจเจ้าของกิจการการงานและก็หนี้สินหนึ่งได้มาครั้งแรกหนึ่งขอพรปีเสียเลยค่ะ ขอให้หนูขายของดีๆหนึ่งขายของไม่เคยขายของยอดถึง 2,000 เลยวันแรกที่หนึ่งได้มาหนึ่งได้กำไร 3,118 บาทลูกค้าไปย้อนดูที่หน้าเพจหน้าเฟซหนึ่งได้เฟซส่วนตัวหนึ่งคือชื่อจริงนามสกุลเลยค่ะพีรดาธนโชจินดาชื่อภาษาไทยนะคะไปย้อนดูได้เลยค่ะจะมีรูปอยู่หนึ่งรีวิวอยู่นะคะว่าตัวหนึ่งเฮ้ยบูชามาครั้งแรกเราได้จริงหลังจากนั้นคนถามหนึ่งมาตลอดเลยว่าแม่บูชามาจากไหนบอกหน่อยแนะนำหน่อยอยากบูชาบ้างอยากดีขึ้นบ้างหนึ่งดีขึ้นมาจนทุกคนตกใจถูกหวยบ่อยมาก บ่อยมากค่ะหนึ่งซื้อเลขอะไรนี่คือแบบ ซื้อเลขอะไรโพสว่าฉันชอบเลขเนี้ยออกตลอดออกลาวออกรัฐบาลออกตลอดออกบ่อยมากนะคะจนหนึ่งได้เอาปีเสียไม่คนบูชาแล้วก็ได้ตั้งเป็นกลุ่มถึงทุกวันนี้ณปัจจุบันหนึ่งมีกลุ่มสมาชิกในกลุ่ม VIP มากกว่า650กลุ่มหนึ่งมีสมาชิกในกลุ่ม VIP มากกว่า650กลุ่มนะคะเพราะฉะนั้นนะคะ หนึ่งจึงมี จำนวนสมาชิกอยู่เยอะมากๆใครที่เป็นลูกเพจหนึ่งมานานแล้วจะรู้ว่าหนึ่งเป็นแบบไหนนะคะว่าหนึ่งทำยังไงนะคะลูกค้าขา วันนี้ฟังให้ดีสำหรับคนที่อยากเข้ากลุ่ม VIP กับหนึ่งคือลูกค้าที่ CF สินค้าร้านหนึ่งไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามนะคะลูกค้ารอแป๊บหนึ่งหนึ่งจะปล่อยแนวทางให้แล้วหนึ่งขอวนกล่องสุ่มรอบสุดท้ายเมื่อกี้มันหลุดไปนะคะเดี๋ยวหนึ่งขอวนกล่องสุ่มอีกหนึ่งรอบฟังให้ดีนะคะ สำหรับลูกค้าที่อยากเข้ากลุ่ม VIP กับหนึ่งวันนี้เป็นเพจใหม่หนึ่งซื้อทองมาแจกทั้งหมดนะคะ อันเนี้ยเฉพาะแผ่นทองเนี้ย200 รางวัล เป็นทองคำแท้ขายได้จำนำได้ลูกค้าได้ปุ๊บยื่นเข้าร้านทองขายได้เลยค่ะ ขายได้เลยค่ะ ตัวนี้นะคะ ปังจริงค่ะบอกเลยปีเซียขอบคุณมากเลยค่ะ ขอบคุณนะคะ ลูกค้าจ๋าขอบคุณทุกๆรีวิวเลยนะหนึ่งอ่านคอมเมนต์ใครไม่ทันหนึ่งขอโทษด้วยหนึ่งมัวแต่เมาส์มอยนะคะหนึ่งแจกให้200 คนแหวนทอง150 วงนะคะ ถามร้านทองได้ค่ะหนึ่งไปซื้อมาจริงไหมนะคะ และสร้อยคอทองคำหนัก1สลึงแต่1สลึงหนึ่งได้แจกแค่5เส้นนะคะ เพราะว่า50เส้นหนึ่งจะไว้แจกตอนสิ้นเดือนนะคะ50เส้นหนึ่งจะไว้แจกตอนสิ้นเดือนตอนนี้หนึ่งแจกแค่วันนี้หนึ่งแจกแค่5เส้น ใครได้ไปแล้วขอความกรุณาอย่างเดียวหนึ่งเลย กดแชร์กดติดตามเพจ 2 รีวิวเพจให้หนึ่งหน่อย รีวิวให้หนึ่งหน่อยว่าได้ทองจริง ๆ ค่ะ ถ่ายรูปของในกล่องและรีวิวหน้าเพจเลยค่ะ เข้าไปที่คำว่ารีวิวและรีวิวหน้าเพจเลยว่า ได้จริง ๆ แจกจริงๆ ใคร CF แล้วต้องทักไลน์หาร้านหนึ่งเท่านั้น CF แล้วจิ้มลิงก์ที่1ปักหมุด เลขบัญชีมีบัญชีเดียว บัญชีบริษัทพิยดาเครื่องรางความรวย 88 มีแค่บัญชีเดียวเท่านั้น 1 เปิดกล่องสุ่มปีเสียนะคะ ลูกค้าขาของในกลุ่มมีอะไรที่หนึ่งจะใส่ไปในกล่องสุ่มบ้าง ลูกค้าฟังได้เลยนะ ลูกค้าได้ไปมูลค่าของในกล่องไม่มีต่ำกว่า 299 บาทแน่นอน ไม่มีของในกล่องที่ได้ราคาต่ำกว่า 299 บาทแน่นอน ใคร CF แล้วทักไลน์นะคะ อย่างเช่นปีเสียดูดซับเส้นนี้ 299 ค่ะ ราคาหยก 399 ค่ะ ปีเสียดูดซับ 299 ค่ะ ปีเสียเดี่ยว 299 ค่ะ หินทุกหวย 299 ค่ะ กังหันชมนะคะ อันนี้มีประมาณ 150 เส้นนะคะ 599 ค่ะ กังหันแดง 399 นะคะ มีประมาณ 300 เส้นค่ะ แล้วก็ลิฟต์นะคะ ถ้าลูกค้าได้ลิฟต์ลูกค้าจะได้คู่ไปกับธูปแบบนี้นะคะ ลิฟต์199 ธูป159 แป้งค่ะ 299 บาทค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะหนึ่งบอกเลยว่าหนึ่งใส่ไปในกล่องสุ่มไม่มีกล่องไหนนะคะ ที่ลูกค้าได้ไปแล้วขาดทุนนะคะ จี้ปีเสีย 599 ค่ะ แหวนปีเสียถ้าลูกค้าได้แหวนลูกค้าจะได้คู่ไปกับธูปนะคะ เนี่ยราคา400 กว่าบาท 300 กว่าบาท 359 ค่ะ